Lemarine.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลอมารินนะคะ วันนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ฟรีที่ว่างก่อนที่จะเปิดเทอมวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยได้คุยกับแม่ว่าวันนี้เราจะออกไปซื้อของเตรียมเข้าห้องก่อน แบบว่าเราเป็นคนขี้หนาวเราก็เลยจะต้องไปซื้อผ้าห่มก็เลยตัดสินใจออกมาซื้อของมาคนเดียว ตอนนี้ก็รอบัสอยู่นะคะ บัสจะมาตอน 10:56 ค่ะ ตอนนี้ประมาณ 10:50 ก็รอประมาณอีก 6 นาทีก็ไม่นานมาก ก็หน้ามหาลัยนะคะ ก็จะมี bus stop แบบนี้ แล้วก็สามารถมานั่งรอบัสได้แบบนี้นะคะ ก็จะมีป้ายตารางเวลาให้ ตอนนี้เราอยู่ซูเปอร์โฮมเซ็นเตอร์นะคะ ก็จะมาดูผ้าห่มแล้วก็ของใช้ต่างๆ ดูข้างในกัน ที่นี่มีดอกไม้ด้วยนะคะ ดอกไม้จริงนะ ที่จริงเราตั้งใจจะเอาไปไว้ที่ห้องสักต้นหนึ่งแบบที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าโซนดอกไม้นะคะ Flowerland มีเยอะ ก็เยอะแต่ไม่เยอะมาก แล้วก็เป็นข้างนอกแบบนี้ด้วย
Lemarine.
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ซื้อของมาเยอะมาก ก็เลยไม่มีมือว่างไปถ่ายคลิปให้ทุกคนดู ทีนี้เราก็เลยจะมารีวิวให้ดูว่าเราไปซื้ออะไรมาบ้าง ที่จริงก็มันแบบเต็มนี่เลยแล้วหนักมาก เราก็เลยแบ่งใส่ตู้ไว้เพราะว่ามีของสดด้วย แต่ว่าก็จะมาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราอยากได้ในการลงไปดาวเทาครั้งนี้นั่นก็คือผ้าห่มค่ะทุกคน <laughs> เราไปซื้อผ้าห่มมา แล้วก็เป็นแบบที่ปูทับบนที่นอนมันจะได้ให้ความอุ่นกับเรานะคะ คือเราเป็นคนขี้หนาวมากๆ เราก็เลยต้องการสองสิ่งนี้นะ ซึ่งมาเป็นแบบมันแยกกันแต่ว่าเราเลือกสีให้มันแบบว่าเข้าเซ็ตนี่ support by มามีปะปีนะคะ แล้วก็เราก็ไปซื้อของสำหรับการอยู่หอหนึ่งอาทิตย์มา เพราะว่าอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์แรกที่เปิดเรียน มันก็อาจจะยุ่งๆ แล้วก็อะไรก็ไม่เข้าที่เข้าทาง เราก็เลยต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับการเรียนแป๊บหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยซื้อของมาแบบเป็นของสดก็จะมีเป็นเต้าหู้ค่ะ แล้วก็เป็นเห็ดเราชอบยำเห็ดมากๆเลย แล้วก็เต้าหู้เนี่ยจะกินกับมิโซะซุปชอบมาก แบบว่า <laughs> กะหล่ำผัด <laughs> ผัดกะหล่ำแล้วก็เป็นผักกาดขาวอันนี้เราชอบเอาไปลวกแล้วก็จิ้มกับโชยุมะนาวสุดยอด มาอยู่ญี่ปุ่นได้1อาทิตย์แล้วนะคะ ก็ตามหาผลไม้ทั่วเลย วันนี้เราก็ได้เมลอนมาค่ะทุกคน มันหอมมาก มันไม่เหมือนที่ไทย แล้วมันก็ชิ้นใหญ่ลูกใหญ่มากนะคะ ถ้าขายเป็นลูกอ่ะ ลูกแพงมากนะ ประมาณ 3,000 เยนได้อ่ะ เราก็เลยซื้อแบบนี้มานะคะ แล้วก็เราก็เลยไปซื้อแบบว่า เห็นเป็นแบบว่าเป็นโต๊ะขายอะไรเงี้ยเราก็เลยไปเดินดูอันนี้มาค่ะ นี่เป็นข้าวแบบนี้ มันก็ใหญ่มากๆอ่ะ คำหนึ่งอ่ะใหญ่มาก นะคะ อันนี้ก็เป็นของสดแล้วก็มีหมูสับมีอะไรมีไข่อะไรเงี้ย คือเราก็เก็บไว้ในตู้แล้วเพราะมันเป็นของสดเราก็ไม่อยากจะให้มันแบบ ออกจากที่เย็นนานๆ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขนมหรือว่าของแห้งมีอะไรบ้าง ของแห้งนะคะ เราไปซื้อเป็นเส้นสปาเกตตี้มา แล้วก็ซอสสปาเกตตี้ที่เราชอบมากๆ อันนี้ก็จะเป็นเส้นขนาด 1.4 นะคะ มันต้มง่าย มันใช้เวลาไม่นาน ซอสสปาเกตตี้อันนี้คือเราชอบมาก มันก็จะหมดแล้วก็เลยไปซื้อไว้นะคะ ก็เป็นซีเรียลค่ะ เราซื้อซีเรียลกับนมไว้ในตู้ แล้วก็เอามากินตอนที่แบบว่าไม่ใช่อาหารหลักนะทุกคน แบบว่าอยากกินอะไรเล็กๆน้อยๆก็แบบ กินซีเรียลก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีขนมญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เคยกินแล้วแต่ว่าอยากกินอีก ไปตามหามา แล้วก็อันนี้ก็ อร่อยแหละ แบบรสข้าวปั้นอะไรเงี้ย สองอันก็เราจะมีเปิดเรียนตอนเช้านะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตื่นเช้าเราก็เลย คือที่จริงมันไปซื้อกาแฟที่ลอสันก็ได้เป็นกาแฟสด ปกติเราจะกินเป็นเลอเอสติวาคอฟฟี่นะคะ แต่ตอนเนี้ยมันหมดแล้วค่ะทุกคน เรากินจนหมดแล้วก็เลยไปซื้ออย่างอื่นมาแทนสำรองไว้ก่อน ทีนี้ก็จะเป็น ดังโงะ นี่ เราซื้อมา2อัน แต่ว่าอันที่2อ่ะเรากินไปบ้างแล้วเพราะอยากกินมันหอมมากอะ แล้วก็จะเป็นแบบขนมเขาเรียกว่าขนมอันนี้เราไปเดินซูเปอร์มาก็เลยแบบ เห็นก็เลยซื้อมาเป็นข้างในจะเป็นไส้มันหวานกับงานะคะ อันนี้คือยังไม่เคยลองกินก็เลยเอามากินดู แล้วก็ไปแวะไดโซนิดหน่อย ไปแวะไดโซซื้อถุงเท้า เราจะเปลี่ยนเป็นจากข้อสั้นเป็นข้อยาวแล้วเพราะว่าอากาศเริ่มหนาวอยากให้แบบมันรัดน่องนิดนึงแล้วก็เป็นที่ใส่ดินสอ กระเป๋าเล็กใส่ power bank กับสายชาร์จค่ะ นี่เป็นไส้ดินสอกับดินสอเพราะว่าเราต้องฝึกเขียนญี่ปุ่นเราก็ไปซื้อไปตามหาเป็นเลกกิ้งมาค่ะทุกคน ข้างในก็จะแบบอุ่นๆอย่างนี้ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งก็ได้มาแล้วลองใส่ก่อนถ้าดีก็จะไปเอามาอีก ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วออกไปช้อปปิ้งกันมา ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็จะเตรียมตัวกินข้าวอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนเร็วๆ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีคลาสเช้าตั้งแต่แบบ8โมงถึง10โมงกว่าเลยแหละ ก็ต้องตื่นเช้ามากินข้าวแต่งตัวก็คือวันนี้ขอหลับเร็วแล้วกัน แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะคะทุกคน ฝากติดตามด้วยว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาไปไหน พาไปตะลุยอะไร หรือว่าพาไปทำอะไรนอกสถานที่ก็รอติดตามได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
Lemarine, Lemarine.